สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆอนุบาลสองที่น่ารักนะคะ พบกับคุณครูโบนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ให้ได้รู้จักจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการ และก็คำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการ มีว่าอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังความรู้กันนั้น วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไปจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไปจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไปจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลจะโอละเฮนอนเปลหลับไปจะโอละเฮนอนเปลหลับไป
ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักจังหวัดสมุทรปราการกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฟังเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการกันนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้ก็คือภาพตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ที่รูปภาพตราสัญลักษณ์นั้นจะมีรูปภาพเป็นพระเจดีย์นะคะ ที่ห่มด้วยผ้าสีแดง และก็พระอุโบสถ มาฟังความหมายของตราสัญลักษณ์กันค่ะ พระเจดีย์นั้นหมายถึง พระสมุทรเจดีย์ที่สร้างอยู่กลางแม่น้ำ ภายในเจดีย์นั้นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็พระไตรปิฎกค่ะ และข้างๆก็จะเป็นรูปพระอุโบสถ ซึ่งหมายถึงพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรหรือพระมงคลชัยวัฒน์ค่ะ เป็นตาสัญลักษณ์ที่มีความหมายดี และก็สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ
Wow.
นอกจากตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการของเราแล้วนะคะ จังหวัดของเราก็ยังมีคำขวัญเพราะๆ เดี๋ยวเราไปฟังคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการของเรากันเลยค่ะเด็กๆคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการ ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังทันหรือเปล่าเอ่ย อ้าว เดี๋ยวเรามาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม ว้าว เพราะมากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรปราการของเรา เด็กๆไปฝึกท่องให้เก่งๆนะคะ เพื่อนๆถามหรือว่าหากใครถาม เด็กๆคนเก่งของคุณครูโบจะได้ตอบและก็ท่องให้เขาฟังได้เลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดสมุทรปราการ ในเรื่องของตราประจำจังหวัด และก็คำขวัญเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการ เด็กๆจำคำขวัญของจังหวัดเราได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหากใครยังจำไม่ได้หรือท่องไม่ได้ เด็กๆสามารถเปิดคลิปวันนี้ดูได้หลายๆครั้ง แล้วก็ฝึกท่องคำขวัญนะคะ ค่ะ แล้วท้ายคลิปนี้เด็กๆอย่าลืมการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้ทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ส่งการบ้านเอามาให้คุณครูตรวจดูในกลุ่มไลน์ห้องของเรานะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย